สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอนุทินโต้หญิงหน่อยลั่นไม่จริงปมไทยไม่เซ็นรับบริจาคไฟเซอร์อีกล้านโดสจากกรณีที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุถึงการพูดคุยกับแทมมี่ดักเวิร์ธสมาชิกวุฒิสภาแห่งสหรัฐอเมริกาพรรคเดโมแครตจากรัฐอิลลินอยส์ว่าสหรัฐพร้อมส่งมอบวัคซีนไฟเซอร์บริจาคที่เหลืออีกหนึ่งล้านโดสให้ไทยแต่รัฐบาลไทยยังไม่ส่งเอกสารตอบรับมาจึงทำให้ยังไม่สามารถส่งมอบให้ชาวไทยได้สำหรับความคืบหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าได้ตรวจสอบกับกระทรวงต่างประเทศแล้วพร้อมตรวจสอบกับผู้มีหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้ยืนยันไม่เป็นความจริงยังไม่ได้นำเสนอเรื่องว่าตอบสนองใดๆทั้งสิ้นกรณีที่บอกว่าสธ.หรือรัฐบาลไทยไม่ยอมลงนามหรือรับบริจาควัคซีนนั้นเป็นไปไม่ได้ข้อมูลคงมีความคลาดเคลื่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลกลางของสหรัฐกับรัฐบาลไทยการติดต่อประสานงานจะต้องมีลักษณะของทางการทูตเหมือนคราวที่แล้วที่ได้รับบริจาคมา หนึ่งจุดห้า ล้านโดสสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยจะต้องออกจดหมายมายังรัฐบาลไทยแสดงความจำนงในการที่จะบริจาควัคซีนให้กับประเทศไทยจำนวนเท่าไหร่เงื่อนไขอย่างไรขณะนี้ยังไม่ได้รับจดหมายในลักษณะดังกล่าวสำหรับการบริจาคในล็อตสองจึงถือว่ายังไม่มีการบริจาคยังไม่มีการเสนอหรือมีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นขอให้มีการทำความเข้าใจด้วยอย่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดคนที่ประสานงานคือกระทรวงการต่างประเทศคนที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงสาธารณสุขทั้งสองหน่วยงานยังไม่ได้รับการประสานงานใดๆจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกากรณีคนที่ออกมาให้ข่าวก็ต้องกลับไปถามเขาที่ออกมาให้ข่าวว่าเป็นอย่างไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ